สวัสดีครับ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะฮะ คุยแต่ไม่ได้คบให้รอจนเธอจะพร้อม แต่เธอก็ยังอ้อมค้อมก็เธอบอกชอบอยู่คนเดียว แล้วจะพิมพ์ว่าคืนไหนคืนไหนและจะเธอน่ะพาออกไปเที่ยวไหนตอนไหนด้วยกัน ไม่ใช่แฟนใช่ไหม แต่ให้รอก็ไว้ ไม่ได้รีบอะไร เธอบอกกับฉันว่าไม่อยากมีใคร งงเลยเปิดตัวคบกับเขาคืออะไร เอาแล้วที่ผ่านมาให้ฉันนั้นรอทำไม ช็อต feel แรงไปไหมจะไปกับใครได้ไง และฉันละเธอ ลัดวงจรหัวใจและเธอก็ไปง่ายๆเลยรอ คุยกันอยู่ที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 ่แต่ก็ไม่รู้สิรู้สิเจออีกทีเป็นแฟนกับเขาได้ไง มันช็อตแรงไปไม่เธอ ฝั่งนี้ว่าไง ฉันจะช็อตช็อตช็อตแบบ high voltage เวลาฉันโทรหาเธอบอกเป็น introvert แต่เธอไปกับเขาแบบ no no day อยากคำว่าแทบแต่เธอบอกอยากกินโยเกิร์ตเส้นแบบหนักหนาฉันก็หนักขวาที่กับเขาเธอโดนเขาใส่อยากกับหมัดหมาลูกด้วยหัตถากับฉันเธอน็อกด้วยหมัดขวารู้มันปักษามันต้องขัดขาลงไปอัดฝาอกมันหักนะอะไรวะกะจะยิงแบบเน้นเจาะก็ว่าจะใช้ลูกปืนแต่เธอดันบอกว่าเน้นหล่อมันอะไรนะรูปเกมที่แรกก็เป็นต่อที่ชูต้องหมดเป็นห่อสุดท้ายน้ำตามันไหลเป็นบ่อเธอบอกกับฉันว่าไม่อยากมีใคร งงเลยเปิดตัวคบกับเขาคืออะไร เอาแล้วที่ผ่านมาให้ฉันนั้นรอทำไมอ้าวช็อต feel แรงไปไหมเธอไปกับใครได้ไงและฉันละเธอ ลัดวงจรหัวใจและเธอก็ไปง่ายๆเลยรอ คุยกันอยู่ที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 ่แต่ก็ไม่รู้สิรู้สิเจออีกทีเป็นแฟนกับเขาได้ไงมันช็อตแรงไปไม่เธอ มันช็อตแรงไปไม่เธอ ช็อต feel แรงไปไหมจะไปกับใครได้ไงและฉันละเธอ ลัดวงจรหัวใจและเธอก็ไปยังไงเลยรอ คุยกันอยู่ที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 ่แต่ก็ไม่รู้สิรู้สิเธออีกทีเป็นแฟนกับเขาได้ไงมันช็อตลัดวงจรหัวใจและเธอก็ไปง่ายๆเลยเหรอ คุยกันอยู่ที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 ่แต่ก็ไม่รู้สิรู้สิ เจออีกทีแฟนๆรู้ได้ไงมันช็อตแรงไปไม่พร้อมกัน มันช็อตแรงไปไหมเธอ มันช็อตแรงไปไหมเธอ ไม่รู้ วันนี้ครั้งที่เท่าไรไม่รู้ ที่รู้ คือเรื่องของเรามันยังไงไม่รู้ แสงไฟมันอาจสลัวเกินกว่าจะเห็นแววตาเสียงเพลงมันอาจดังมากเกินกว่าคำที่พูดจา ให้ได้ยินเสียงของหัวใจที่ แล้วมา ฉันว่าเราคุยกันไม่ค่อยจริงจังแบบผิวเผินเกินไปไม่ชอบเดา เอาให้ชัดว่าสถานะของเรามันคือแบบไหนคุยให้ลึกความรู้สึกจะคือแบบไหนอยากจะเจาะเข้าไปยิ่งลึกเท่าไรยิ่งดีว่า so you my baby คุยให้ลึกความรู้สึกมันคือแบบไหนผลัดกันปล่อยให้ใจได้ทบทวนอีกสักที Let's talk about it ลึกเท่าไรยิ่งดี รอฟัง ทุกครั้งที่เธอนัดกันให้มาเจอ ยังไง คืนนี้ฉันยกให้เธอเลยทั้งคืน แสงไฟมันอาจสลัวเกินกว่าจะเห็นแววตาเสียงเพลงมันอาจดังมากเกินกว่าคำที่พูดจา ให้ได้ยินเสียงของหัวใจที่ แล้วมา ฉันว่าเราคุยกันไม่ค่อยจริงจังแบบผิวเผินเกินไปไม่ชอบเดา เอาให้ชัดว่าสถานะของเรามันคือแบบไหนคุยให้ลึกความรู้สึกเธอคือแบบไหนอยากจะเจาะเข้าไปยิ่งลึกเท่าไรยิ่งดีว่า so you my baby คุยให้ลึกความรู้สึกมันคือแบบไหนผลัดกันปล่อยให้ใจได้ทบทวนอีกสักที Let's talk about it ลึกเท่าไรยิ่งดี Deep talk, deep talk, deep talk, deep talk เอาให้ชัดว่าสถานะของเรามันคือแบบไหน คุยให้ลึกความรู้สึกที่คือแบบไหน อยากจะเจาะเข้าไปยิ่งลึกเท่าไรยิ่งดี What's up you my baby ผลัดกันปล่อยให้ใจได้ทบทวนอีกสักที Let's talk about it ลึกเท่าไรยิ่งยังไง Deep talk, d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 eep talk. Let's talk about it ลึกเท่าไรยิ่งดี ถ้าเราไม่ได้พบกัน ก็จะไม่ได้เจอ เรื่องดีๆ ถ้าเราไม่ได้ยิ้มให้กัน ถ้าไม่มีวันนั้น ก็คงไม่มีวันนี้ ฉันโชคดีขนาดไหนที่มีเธอ เพราะเธอเป็นความสดใส ให้ฉันอยู่เสมอ ถ้าให้ฉันนิยามว่ารักเราเข้าใจง่ายๆด้วยคำใด How do I call you ขอเรียกเธอว่าเธอรักยิ้มไง ใครขโมยยิ้มฉันได้ทุกที It's always you my baby Only you, only you ฉันยินดีให้ลองยิ้มไปเลย Only you, only you. I'm so lucky that I have you. You and me, your first smile เธอมาทำให้วันเดิมๆของฉันไม่เหมือนเก่าถ้าไม่มีเธอ ฉันก็คงยังต้องเหงา How lucky I am เธอมาทำให้รู้ว่าฉันโชคดีขนาดไหนที่มีเธอ เพราะเธอเป็นความสดใส ให้ฉันอยู่เสมอ ถ้าให้ฉันนิยามว่ารักเราเข้าใจง่ายๆด้วยคำใด How do I call you ขอเรียกเธอว่าเธอรักยิ้มไง ใครขโมยยิ้มฉันได้ทุกที It's always you my baby Only you, only you ฉันยินดีให้ลองยิ้มไป เลย ขอดูทะเลดาวหน่อยได้ไหม ถ้าให้ฉันนิยามว่ารักเราเข้าใจง่ายๆด้วยคำไทย How do I call you ขอเรียกเธอว่าเจ้าลักยิ้มไง ใครขโมยยิ้มฉันได้ทุกที It's always you my baby Only you, only you ฉันยินดีให้ลักยิ้มไปเลย สวยมาก ขอบคุณนะครับ Only you, only you. I'm so lucky that I have you. ขอบคุณครับ
เป็นต่อจีรภัทรครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับน้องเป็นต่อคัรับ
บ
โอ้โห เพราะมากเลย
ขอบคุณครับ
นะฮะสนุกไหมทุกคน สนุกมากแล้วก็เป็นโชว์ที่ดีมากๆเลย
สนุกแล้วทำไมเขาร้องไห้ล่ะครับ
อบอุ่นด้วย เขาซาบซึ้งเขาดีใจเขาคิดถึงเป็นต่อใช่ไหม
ฟังนะ
คิดถึงไงแบบไม่ได้เจอนานอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับการได้มาร่วมงานในครั้งนี้กับ
ครับ
Praew Charity
ตื่นเต้นมากฮะ มือยังสั่นอยู่เลย
อุ้ยจริงเหรอ
ใช
ต้องมีเสี่ยงกรี๊ดแล้วล่ะจะได้หายตื่นเต้นขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว นี่
โอ้
กำลังใจล้นหลาม
มือหายสั่นเลย
เห็นไหม กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมาก
<laughs> ใช่ครับ
เราจะได้ growing together ไว้ด้วยกัน
ใช่ครับผมโอ้ย
เห็นไหมเข้าคอนเซปต์เลย
<laughs> เข้าได้
นะฮะพูดถึงโชว์วันนี้หน่อยดีกว่านะฮะที่แบบ3เพลงที่เตรียมมามอบให้กับทุกคนในวันนี้มีความตั้งใจยังไงบ้างครับ
<laughs> ครับ ครับผม ครับ จริงๆ ทั้ง 3 เพลงที่เตรียมมาก็คือเป็นเพลงในนามของเป็นต่อจีรภัทรครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าใครที่ติดตามเป็นต่อมาเนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างมีนามสกุลเยอะพอสมควรใช่ครับผม
อ่าฮะ <laughs> ครับผม
แล้วก็วันนี้เรามายืนที่นี่ด้วยคำว่าเป็นต่อจีรภัทรเพราะฉะนั้นเราก็เลยเตรียมเพลงในบทบาทนั้นของเรามา ซึ่งเป็นเพลงที่ ไม่ได้ร้องมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยครับผมแบบว่าเกือบจะปีหนึ่งแล้ว
โอ้
หรือว่าปีอาจจะเป็นปีแล้วครับผมใช่เราก็เลยคิดว่าตัวเราคิดถึงเหมือนกัน
โอ้โอ้โอ้
แล้วก็คิดว่าใครๆหลาย ๆ คนณที่นี่ก็น่าจะคิดถึงเหมือนกัน
เนาะใช่ว่าทุกคนก็คิดถึงแล้วก็โอ้ได้ฟังแล้วก็แบบเฮ้ยมันอิ่มหัวใจอ่ะแบบได้ฟังแบบร้องสดๆด้วย
ครับผม ครับผม
นะฮะแต่พูดถึง Growing Together
ครับ
เอาจริงๆก็การเติบโตของเป็นต่อนี่ก็โอ้โหหลาย step แล้วนะ
ใช่ครับ
แต่ก็เห็นพัฒนาการต่างๆที่แบบเก่งขึ้นทั้งร้องทั้งเต้น
ว้าว
perform บนเวที
ขอบคุณครับ
มันดีมากแล้วก็สมบูรณ์แบบไปหมดเลย
ว้าวพลังบวกมากขอบคุณนะครับ
จริงๆจริงๆนะครับภูมิใจภูมิใจในตัวน้องเป็นต่อมากๆนะฮะ
<laughs> ขอบคุณครับ
อ่ะถ้าพูดถึง Growing Together สำหรับน้องเป็นต่อเองนะครับจะพูดถึงสิ่งนี้ยังไงบ้างฮะ
คำว่า growing together เหรอครับต่อคิดว่าการเติบโตมันไม่ได้เป็นเรื่องของเวลา
อือหือ
ใช่ เพราะว่าคนเราอาจจะแบบเคยได้ยินมาว่าเวลามันเดินไปตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็เติบโตขึ้นในทุกๆวันแต่ว่าเรื่องของการเติบโตอะเราอาจจะไม่ได้เติบโตแบบนั้นในทุกๆวัน
อืม ครับ อ่า
ใช่เราเอาคิดว่าการเติบโตของเป็นต่อเองอะน่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ หรือว่าการที่เราได้ผ่านเรียนรู้สิ่งต่างๆ
อืม
ที่เกิดขึ้นมาครับจนเราสามารถแบบว่าแข็งแกร่งขึ้นได้
โอ
ใช่ แล้วมันจะดีแค่ไหนถ้าตัวเราที่แข็งแกร่งแล้วสามารถ
้
สะท้อนสิ่งนั้นไปให้คนอื่นที่ อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้หรือหาประสบการณ์นั้นใช่ครับ
อืมอืม ครับผม
เพื่อให้สามารถเติบโตให้เจอโลกที่มันกว้างขึ้น แล้วก็สามารถเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้ได้อะไรเงี้ยครับแต่ก็เลยคิดว่าถ้าวันนี้เราเติบโตมาได้ประมาณหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราแข็งแกร่งพอที่เราจะส่งสิ่งนี้ออกไป
โอ้ โอ้ อืม
แล้วก็ให้กับคนอื่นๆได้ แต่ว่ามันเป็นนิยามของแบบ growing together ในความหมายของต่อมากๆ ซึ่งมันก็น่าจะตรงกับคอนเซปต์วันนี้ที่แบบว่าเรา มาฟังเพลงมีความสุขกันแล้วเราทำในสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้ในวันนี้แล้ว
อืม
แล้วก็ยังสามารถเผื่อแผ่แชร์ไปถึงคนที่อาจจะยังไม่ได้รับโอกาสนั้นหรือว่าอาจจะกำลังหามันอยู่หรืออะไรอย่างนี้ได้ด้วยครับ
ว้าว อืม เออ
ใช
โหยอดเยี่ยม่มากทุกคนปรบมือหน่อยครับวิเป็น เฮ้ยพี่อาร์ตว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นพลังบวกเลยนะแล้วก็สร้าง inspiration ให้กับใครหลายๆคน
ใช
ที่อาจจะแบบเฮ้ยเราอาจจะแบบอยู่ใน
่
comfort zone ไม่กล้าที่จะแบบเติบโตหรือไปค้นหาสิ่งใหม่ๆ
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราลองเปิดใจหรือว่าลองเรียนรู้เราก็จะสามารถเติบโตหรือว่าทำสิ่งใหม่ๆแบบนั้นขึ้นได้ด้วย
ใช่ครับผมจริงๆเราเก่งกว่าที่ตัวเองคิด
เออ
ใช
ถูกต้องอืม
่ บางคนอาจจะแบบว่าฉันไม่ได้เก่งอะไรเลย ฉันเป็นสีขาว
เออเออ อ่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วแสงสีขาวของคุณอาจจะหักเหสะท้อนไปหาคนอื่น แล้วก็กลายเป็นสีรุ้งก็เป็นได้
นี่ไง เนี่ยจากประสบการณ์จากการเรียน่รู้และจากการเติบโต
ใช ครับผม
เราสามารถถ่ายทอดจากความรู้สึกของเราได้เลย
ครับ
นะครับเชื่อว่าจะเป็นพลังงานที่ดีมากๆกับทุกๆคนในวันนี้นะครับอ่ะสุดท้ายครับอัปเดตผลงานกันหน่อย
ครับผม
เราจะได้อัปเดตมีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามบ้างครับ
ตอนนี้นะครับว่าเรามีโอกาสได้ขายแล้ว
เชิญเลยนี่คือพื้นที่ นะครับเต็มที่เลยครับเป็นต่อครับจัดไปครับ
เพราะว่า เมื่อเช้ามา sound check แล้วก็มีแฟนคลับตะโกนว่าขายของหน่อยขายของหน่อยอะไรแต่ก็บอกว่าเดี๋ยวมาขายตอนเย็น
เอ อ จัดไปเลยน้องเป็นต่อฮะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้มีคนเยอะแล้วครับผมก็
อือหือ
ฝากเป็นต่อจีรภัทรไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ก็ในเป็นต่อ JRP ในทุกช่องทาง แล้วก็รวมถึงเป็นต่อ Official ด้วยนะครับ
โอ
ที่สามารถติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารของเป็นต่อได้นะครับผมแล้วก็นอกจากเป็นต่อเองก็ยังมีเพื่อนๆ
้
Polarix ด้วยครับผม
ว้าว โอ้ได้ภูมิใจมาก
ใช
คนไทยคนแรกเลย่นะ
คนไทยคนแรก คนไทยคนเดียว
เออจริง
ยืนหนึ่งเลย
ยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
ใช่ครับผม ตอนนี้ก็มีอัลบั้มออกมาแล้วครับผม
ครับผม
มีเพลงทั้งหมด 3 เพลงด้วยกันทั้ง
อืม
Stereotypical No Complaints แล้วก็ Dreamless ครับผม ตอนนี้สามารถรับฟังได้แล้วในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มครับผม
ว้าว
แล้วก็สามารถสั่งซื้อตัวมินิอัลบั้มได้ด้วยนะครับผม ก็สามารถติดตามได้ผ่านทาง Official ครับผม
โอเค เป็นต่อจีรภัทรครับ
ขอบคุณครั
เอาล่ะ
บ